เรามาทดลองเตาอบไมโครเวฟกัน ในห้องทดลองมีทั้งทฤษฎีและการทดลองเสมือนจริง ซึ่งจะต้องใช้โปรแกรม Java นะครับ เข้าไปที่ address นี้ แล้วก็เข้าหน้าของ Java เห็นด้วยแล้วก็ Set up แต่ถ้าท่านเคย Set up ไปแล้วครั้งแรก ก็ไม่ต้อง Set up ในครั้งถัดไปสามารถเข้าสู่การทดลองเสมือนจริงเตาอบไมโครเวฟได้เลย ผมจะคลิกเข้าที่อบขนมฟูก่อน ซึ่งเป็นหน้าแรก กดคำว่า Run เพื่อให้ Windows Run Java นะครับ จะเป็นรูปของเตาอบไมโครเวฟ ให้เราคลิกที่ถาดนี้นะครับ ใส่ขนมถ้วยฟูไปสัก4อัน แล้วกด Start ดูว่าขนมร้อนขึ้นอย่างไร ขณะที่มันร้อนขนมจะฟูขึ้น พอถึงจุดหนึ่งก็จะเริ่มไหม้ เพราะมันร้อนจนไหม้ ให้กด Reset กด Shift ปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วกดเมาส์ที่ถาด ใส่ขนมถ้วยฟูให้เต็มถาด แล้วกด Start อีกครั้ง รอให้ขนมถ้วยฟูร้อน สังเกตว่าขนมไม่ได้ร้อนเท่ากัน บางลูกไหม้แล้ว แต่บางลูกยังไม่ไหม้คำถามในหน้านี้ก็เกิดขึ้นว่า ขนมร้อนได้อย่างไรในเตาอบไมโครเวฟ และทำไมขนมร้อนไม่เท่ากัน เราจะไปตอบคำถามนี้ในหน้าถัดไป เลื่อนลงไปด้านล่าง คลิกหน้าถัดไป เป็นหน้าที่2 ในหน้าที่2ท่านจะเห็นคลื่นไมโครเวฟ วิ่งกันอยู่ภายในตู้ สีเทาคือคลื่นไมโครเวฟ ลูกที่1ลูกที่2แล้วรวมกันกลายเป็นคลื่นรวมสีแดง เราสามารถปรับความยาวคลื่น ดูการผสม การรวมตัวของคลื่น การรวมตัวกันของคลื่นสองขบวนเรียกว่าการแทรกสอดกัน กดหน้าถัดไป เกิดการกำทอนขึ้นในตู้ ให้ท่านกดเวฟเล้ง แล้วเลื่อน ไปทางซ้าย แล้วเลื่อนไปทางขวา สังเกต ถ้าอัตราส่วนเป็นจำนวนเต็ม คลื่นจะเกิดการกำทอนขึ้นลูกคลื่นจะมีขนาดใหญ่ สังเกต ถ้าเป็นเรโชเป็นจำนวนเต็ม คลื่นจะเป็น เกิดการแทรกสอดแบบเสริมกันมีขนาดใหญ่ขึ้น บริเวณที่ เสริมกัน จะ ให้ความร้อนสูงบริเวณที่หักล้างกัน จะให้ความร้อนน้อย จึงเกิดแนวบัฟและปฏิบัฟขึ้น หรือเกิดขึ้นนิ่งขึ้น ใน ตู้ กดหน้าถัดไป เราสามารถเปรียบเทียบการปูกระเบื้อง กับ การกำทอนของคลื่น ในตู้ได้ ในกรณีที่เกิดการกำทอน กระเบื้อง หนึ่งแผ่นก็คือหนึ่งลูกคลื่น เวลาปูก็จะ ครบพอดีอย่างนี้คือปูกระเบื้องได้พอดี แต่ถ้าปูกระเบื้องได้ไม่พอดีห้อง จะมีตัดเศษ นะครับจะไม่เกิดการกำทอนขึ้น เปิดหน้าถัดไป ไมโครเวฟทำอะไรกับน้ำ เราลอง เลื่อนแม่เหล็ก เข้าใกล้เข็มทิศเข็มทิศ จะแกว่งไปตาม ทิศทางของสนามแม่เหล็ก เปิดหน้าถัดไป ไมโครเวฟทำให้โมเลกุลของน้ำหมุน ที่ท่านเห็นคือโมเลกุลของน้ำ H2O ไฮโดรเจน 2 อะตอม สีแดง ออกซิเจน 1 อะตอม สีน้ำเงิน เป็นโมเลกุลที่มีขั้ว เมื่อท่านเอาประจุลบเข้าใกล้กับโมเลกุลของน้ำ น้ำจะแกว่ง เพราะประจุลบมีสนามไฟฟ้า สนามไฟฟ้าเมื่อเข้าใกล้กับโมเลกุลที่มีขั้ว จะทำให้เกิดแรงขึ้น และโมเลกุลเกิดการแกว่ง เหมือนกับกรณีที่แม่เหล็ก อยู่ใกล้ๆกับเข็มทิศ เปิดหน้าถัดไป แรงที่เกิดจากไมโครเวฟ ไมโครเวฟเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สนามไฟฟ้าจะมีลักษณะขึ้นลงเหมือนกับคลื่น เมื่อผ่านเข้าโมเลกุลของน้ำ จะทำให้โมเลกุลของน้ำแกว่ง ผมจะลองเพิ่มกำลังครับ ยิ่งเพิ่มกำลังมาก การแกว่งก็ยิ่งมาก ลองซูมดู เปิดหน้าถัดไป เมื่อโมเลกุลของน้ำแกว่ง ลองเพิ่มจำนวนโมเลกุลของน้ำ ลดจำนวนโมเลกุลของน้ำยิ่งมาก แรงเสียดทานก็ยิ่งมากตาม ทำให้เกิดความร้อนขึ้น เราสามารถแก้ความร้อนที่ไม่สม่ำเสมอภายในตู้ได้ โดยใช้การหมุนของจาน เป็นการแก้ปัญหาที่เกิดจากคลื่นนิ่งได้อีกวิธีหนึ่ง